สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Five Step Let's Go สำหรับในคลิปนี้ เราขอนำเสนอ ห้า บทวิเคราะห์ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการแข่งขัน ต่อทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่ยังเหลือนัดแมตช์แข่งที่ยังเตะกันอยู่ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ในคู่แรกเราไปดูกันที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันก่อน คู่นี้นะครับ จะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสามสิบนาที เรามีปัจจัยอะไรบ้าง เราไปรับฟังกันเลยนะครับ ปัจจัยที่เอื้อต่อแมนเชสเตอร์ ซิตี้ในข้อแรกก็คือเกมรุกที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์นั่นเอง ด้วยผู้เล่นอย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์ เควิน เดอบรอยน์ ฟิล โฟเดน และริยาด มาเลส ซิตี้สามารถทำลายการป้องกันใดๆก็ได้นะครับ ในแต่ละครั้งที่พวกเขาไปเล่น ความคิดสร้างสรรค์ในการโจมตีและความโหดเหี้ยมต่อที่หน้าปากประตูนั้นทำให้พวกเขาเป็นทีมเต็งอย่างหนักอย่างแน่นอนเลยในค่ำคืนนี้ แล้วก็ยังมีปัจจัยต่อมา ปัจจัยที่สองก็คือการได้เปรียบจากการครองความเป็นเจ้าบ้านอีก สนามกีฬาเอทิฮัดเป็นป้อมปราการสำคัญสำหรับซิตี้ บันทึกสถิติต่างๆในการเล่นในบ้านของพวกเขานั้นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในตัวของมันเอง และวูฟเองก็จะต้องเผชิญกับการต่อสู้ที่ยากลำบากมากๆในวันนี้เพื่อจะเอาความชนะความได้เปรียบนี้ลงได้นะครับ ปัจจัยที่สามก็คือกลยุทธ์ของ Pep Guardiola Pep Guardiola มีชื่อเสียงจากการวางแผนที่เขาพิถีพิถันความสามารถในการใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนเนี่ยที่เขามีเนี่ยน้อยมากๆนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าเขาจะมีแผนเกมที่จัดมาเฉพาะเพื่อทำลายแนวรับของวูฟกันเลยดีกว่าในวันนี้นะครับ ไปดูปัจจัยที่เอื้อต่อทางด้านวูฟแฮมป์ตันกันบ้าง ปัจจัยที่สี่ก็คือ Midfield Battle วูฟนั้นมีกองกลางที่แข็งแกร่งมากๆครับ และแข็งแกร่งได้นั้นก็ร่วมเป็นการร่วมเล่นกันอย่างผู้เล่นอย่างลูเบนเนเวส และมาทิอัสนูเนส หากพวกเขาสามารถขัดขวางจังหวะของซิตี้และเอาชนะการต่อสู้ในตำแหน่งกองในตำแหน่งตรงกลางได้ มันอาจจะทำให้การเล่นเสริมพวกเขาหงุดหงิดลงได้ อาจจะทำให้การเล่นของแมนซิตี้นั้นหงุดหงิดได้นะครับ ปัจจัยสุดท้ายก็คือนั้นเป็นภัยคุกคามจากการโจมตีตอบโต้ อันนี้จะเอื้อต่อวูฟนะครับ ก็ด้วยผู้เล่นที่คล่องแคล่วอย่างอาดามาทราโอเร่ ตราโอเร่ และกองหน้าที่ทำงานอย่างหนัก ดานิเอล โพเดนเซ่ วูฟมีศักยภาพที่จะสร้างความเสียหายให้กับซิตี้ได้ จากการตอบโต้การโจมตี โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากแมนซิตี้โจมตีมากเกินไปจนเสียจังหวะเผลอหรือเผลอเลออะไรไป มาดูการคาดการณ์โดยรวม แมนซิตี้เป็นทีมเต็งอย่างแน่นอนในนัดนี้นะครับ พลังดาวรุ่งของพวกเขาในบ้านเนี่ยบวกกับความได้เปรียบทางด้านแท็กติกของเป๊ปอีก มันเลยทำให้ยากที่จะจินตนาการว่าพวกเขานั้นจะไม่ชนะนะครับ ยังไงก็ตามวูฟเองก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันในฤดูกาลนี้ และถ้าหากพวกเขาสามารถเล่นเกมรับอย่างมีวินัย มีการรักษาความรัดกุม แล้วก็ใช้ประโยชน์จากโอกาสในการสวนกลับนั้นเนี่ยอาจจะ อาจจะทำให้เกมเปลี่ยนไปก็ได้ ยังมีปัจจัยอื่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เช่นการบาดเจ็บ สองทั้งสองฝ่ายนั้น มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ โดยอย่างเฉพาะอย่างยิ่งผู้เล่นคนสำคัญของซิตี้เองด้วยก็อาจจะทำให้เปลี่ยนผลการแข่งขันนัดนี้ไปได้บ้างเหมือนกัน แล้วก็ยังมีเรื่องฟอร์มล่าสุดอีก แมนซิตี้กำลังอยู่ในช่วงพลิกผันเหมือนกัน แม้แต่ฟอร์มที่ตกต่ำลงเล็กน้อยเนี่ยก็อาจจะเปิดทางให้วูฟได้ครับ ยังมีข้อผิดพลาดส่วนบุคคลที่อาจจะเกิดจากการผิดพลาด เล็กๆน้อยๆจากนักเตะเองด้วยนะครับ ฉะนั้น อย่างไรก็ตาม ทีมงาน Step ไฟว์ Let's Go ก็ขอทายเอาไว้ตรงนี้เลยว่า แมนเชสเตอร์ ซิตี้ น่าจะเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก สามประตูต่อ ศูนย์ครับผม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ